ครับ นี่พามาเอาขี้ไก่ครับ อ่า ขี้ไก่ ขี้ไก่ผงนะครับ ถุงละสิบบาทนะครับ นี่คือเพิ่นถุงละสิบบาทครับ มื้อนี้มาเอาร้อยเก้าสิบถุงนะครับ อ่า ใส่ได้ทั้งมัน อ้อย พืชทุกชนิดพี่น้องครับ นี่ครับ นี่ เพิ่นเอามากองไว้ กอกครับ กองไว้ประมาณ ประมาณถังน้อยนะครับ ถังหนึ่งครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาเบิ่งข้างนอกครับ นี่พี่น้องครับ นี่ นี่ที่เพิ่น เพิ่นกรอกนะครับ แบบนี้ แค่นั้นครับ นั่นกองใหญ่อยู่พุ่นครับ กองใหญ่นี่เพิ่งเอามาลงนะครับ เพิ่งเอามาลง นี่เพิ่งเอามาลง เอามาเป็นพวงนะพี่น้องนะครับ อันนี้ก็ขี้ไก่ เป็นขี้ไก่แกบครับ ขี้ไก่ผง ใส่อ้อย ใส่มันนี่ครับ โอ้ ขึ้นดีแฮงครับ บ่ต้องรองพื้นอย่างอื่นนะครับ เอาตัวนี้รองพื้นนะครับพี่น้อง นี่ครับ ก็กินก็สิฉุนหน่อยนึงนะครับ <laughs> เป็นขี้ไก่ฟาร์มนะครับ เป็นขี้ไก่ฟาร์ม เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งกองใหญ่นะครับ นี่เลยครับ กองใหญ่ นี่ครับ เป็นขี้ไก่ฟาร์มนะครับ นี่พี่น้อง ผสมแกบนะครับ ผสมแกบ ผสมนี่เลยนะครับ นี่ อันนี้กันเฮาสิให้ได้ราคาถูกจักหน่อย เราก็ไปเอาอยู่ฟาร์มนะครับ ไปตักมาเป็นรถเป็นพ่วงเลยนะครับ พ่วงละ น่าจะพ่วงละหมื่นมั้งครับ ประมาณนี้ล่ะ ผมก็บ่ บ่รู้คือกันนะครับ เออ อั่น พ่วงละสองหมื่นกว่านะครับ เพราะว่าแม่ลูกนะครับ อยู่ฟาร์มนะครับ ผมเคยไปเอาคือกันนะ แต่กี้มันเก้าพันนะครับ รถสิบล้อหนึ่งนี่เก้าพันครับ นะ แต่ว่าก็หลายปีแล้วครับนะ ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งครับนี่ สิเอาใส่ แต่ตัวนี้สิเอาไปรองพื้นป่าแตงนะครับ ป่าแตง แตงกวานะครับ นี่ครับ นี่ นี่เลยครับ คุณยายครับ คุณยายมากรอกนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ที่ ตัวนี้ที่เพิ่นกรอกไว้แล้วนะครับ เพิ่นกรอกไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ คนงานหลายครับมื้อนี้มีแต่ลูกแต่หลานครับ มาช่วยกันนะครับ นี่พี่น้อง ก็
แปดเก้าอ้าวพี่ไทย
รองพื้นอย่างดีครับพี่น้องนะครับ ผมว่าผมว่าดีกว่าเคมีนะครับ เอาเคมีนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เคมีนี่ ดินมันเสียครับ แต่ตัวนี้บำรุงดินนะครับ
ให้ไปจอยนับก่อน
เฮ็ดตัวนี้ครับบำรุงดินนี่เป็นปุ๋ยขี้ไก่ขี้ไก่ขี้ไก่สดนะครับ อ่า เป็นขี้ไก่ผงนะครับ เป็นขี้ไก่ผงนะครับ นี่ครับ ครับ
ย่าไว้ให้มึง
ดึงก่อนลูกดึงดึงดึง
สองคนสาม
เออ ดึงดึงไว้ ดึงไว้ เออ นั่น นั่นครับ
อ่ะต่อยถอยรถแจกอีกหน่อยก่อนเดี๋ยวเชิญนี้เลย เก้าเจ็ดเก้าแปดเป็นจังหวัดด้วย เก้าเก้า ร้อยเดี๋ยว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 
นะครับ ร่วมด้วยช่วยกันครับ ตากับหลานครับ มีพนักงานมื้อนี้วันอาทิตย์ครับ
จ้า
ก็เลย
สอง
ลูกหลานมาซอยหลายนะครับ
โอ้ยเออสาม สี่ ห้าหก เจ็ด แปดเก้า สิบ
สิไปลง ลงแตงครับ
เอ็ด
แตงกวา สี่ไร่ครับ เป็นสี่ไร่ที่ผมลงคลิปไป รอบที่แล้วนะครับ ก็
ห้า
เพิ่นกำลังไถ อันนี้ก็เลย ได้มาเอา
เจ็ด
ไปลงครับ ไถแล้วก็สิลงย้ายมื้อนี้แหละครับ แล้วก็สิปั่น
แปด
นะครับ
เก้า
ครับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไว้แค่นี้แล้วพี่น้องนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนไปย้ายขี้ไก่อีกเทื่อหนึ่งนะครับ
เจ็ด